นี่สวัสดีกล้องเลเด้อสวัสดีื้นนี้จะมาเจอกับไอ้น้อยไอ้ซุกแล้วก็น้องกาศน้องแลกาน้องน้องย่างน้องนองนนุ่นนุ่นเมนวันนี้ที่พาพวกไอ้อายังน้องเพิ่นไปยลินที่พาผู้สาวไปสีหอมนั่นเอออ่ามันมีมันมีคขามันมี่าอุ้ย รลดหงอเด้รถสุดเสิรๆมีคนเลิศเทศแล้วการเข้าก็เป็นประมาณนี้แหละที่พาผู้มันมีคนแห้งนึ่งเนาะมันยูทิ่บตอกเออไอวะไปสีหอมไปเป็อมที่พาไปดึ่งสาวผู้สาวเข้าห่อห่อห่อไข่เข้าห่อไข่ไข่ห่อเข้าเออเอาไปสีหอม วันนี้จะพาผู้สาวไปซีปหอมมันเป็นอัน,นโซนแบบเพิ่นจะขายผมกินนะะลองจะไ<อ>ปตลาดกลางคืนของวันนี้ลองการมาเออก็พาไปท่าแมนอันนี้อันนี้เป็นตลาดที่แบบว่า,าท่าอ่า คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาแต่ละคนบ่วพาดบ่มีพาดที่จะมามาเป็นตลาดตลาดตลาดเดินกันคือของอกวันนี้เป็นสถานที่หักลักๆเลยเพราว่าได้เป็นจังได่ความมุสุิมมุนิสิพาอ่าน้องก,การแล้วก็น้องนนไปเที่ยวอ,อ่ะซีหอมเนาะไปเที่ยวซีหอมเอื่อยเอื้อยเพื่อนบอกว่าทามาอันซีหอมทามา มาเล่าเว่นาะเมนถ้ามันต้องไปอันแคมองมันที่เขาไปเคม,มองแล้วก็สีหอมเป็นสถานที่รักที่นักท่องเที่ยวอ่าต่างประเทศได้มาแล้วฮะอุบภาพเนาะทีจะได้มาวันนี้แล้นั่นเข <ไป S 2> าต้องว่าผ่านได้แล้วเลยเป็นสิพาเขาไปเที่ยวเนาะเมย์ตอนนี้เขาก็ลังหอดสีหอมแล้วเนาะนี่ อ่านี่อย่างซีบอกเนาะอันนี้เป็นมาครั้งแรกกันบอไอ,อ้นั่นก็นมาครั้งแรกครั้งแรกไอ้นั่นไอ้ยังนี่อย่างซีบอกคือกันเราก็มาครั้งแรกจีนี <c oughs> เป็นคนอ่านมายุ่วเหวี่ยงแต่บอคอยจะมาส่วนหลานก็ไปลินแต่ยุ่วแคมคองแล้วก็อ่าเด็กประมาณจีดหมูเปดหมูก็ได้กลับแบบนี้นะเป็นครั้งแรกคือกันได้มาลินสีหอมเนี่ยบอเอา ันลุมกันยูนาวาจะพากันย่างไปใส่นี่ไปจะตอนนี้การย่างมาฮอดสีหอมแล้วเนาะเอกลักษณ์ของสีหอมนี่ก็คือผู้สาวเด้อพี่น้องผู้สาวเข้าห่อไข่ไข่ห่อเขานั่นเองเนาะอ่าเมื่อก่อนนี้สีหอมอยู่แถวนี้จะเต็มเลยเนาะเป็นห้านห้านขายเครื่องเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้ถึกปิดไปแล้วก็เลยให้ประชาชนได้ย้ายเข้ามาบ่อนนี้เนาะตะกี้ยู่แคมทางฮน ห้านอาหารเต็มแต่ว่าตอนนี้ฮันถึกปิดไปเมื่อเดือนที่วล้วนี้ก็เลยได้กลับคืนมาเปิดอีกเทหนึงก็คือเปิดอยู่เข้าเข้ามาในอยูโซนที่เนาะอันนี้เป็นครั้งแรกของน้องบอมเลยก็ว่าได้ที่มาอ่า หาอ่าสีหอมปันนั้นแนะนําอ่าคือน้องการว่าอะไรปันนั้นแนะนําว่าน้องการให้มาเที่ยววันนี้ตัวเองก็ยังไม่เคยมาจักเชื่อคนตอนนี้เฮากลเรตตามหาเมค้าเขาห่อล้วใครหออเขาเจอแล้วที่ทุกคนมาแล้วหานจะคือหาสีหอมสีใจสีหอมสีใจมาเพื่อยังมาเพื่อเมค้าไข่เขาหออใครใครห่อเขาเออไปเจอแล้วบ่ใจว้าว เขาไปถ่ายคลิปได้บนนี้ขากไ้าแุานสขนาดน้องพี่้เข้าเขาห่อไข่ไข่ห่อเข้าสีหอมสีใจนั่นเองเราดูผู้สาวนี่นซื้ซื้ออย่างเน,น,นาะฮะยูฮานเพื่อนบุมบบมีบอกซื้อเนาะ

มาเบิกวิธีการเฮ็ดข้าวห่อไข่เนาะที่ทำให้ลูกค้าติดใจเด้อใส่ไข่ไปนิ่ง กระไดซื้อข้าวห่อไข่เนาะเพิ่นว่าิันอยากซีมิ่งมาถึงทีสี่หอมแล้วบ่ซีมบบได้เนาะทุกคนแม่ค่ะข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าวเนาะกำลังดังอยู่ตอนนี้อุ้ยแม่ค่ะยิ้มบบได้บบเอ้ยคือหน้าบูดเนาะอ ตั้งใจ่ต kind of right. ั hey, ้งใจกระแซบอยู่แล้วต้องแทบคือหน้าตาหวานๆไมค้าอยู่แล้วนี่นะข้าวหัวไข่ไข่หัข้าวอุ้ยเป็นกระแทบแรงข่าวหัไข่ไข่หัข้าว หลายหลายคนกลายไปสีหอมตรงมาแวททำผ้าหานีเนาะแล้วคือหานของหนุ่มๆหลายคนเนาะนี่แมคาก็สวยกะงามทุกคนพ้าดบได้เลกินมักกินบบได้เจียบคอกินเด้อ ไุ่เหป็นได้ยินไปเอาบอสตีหานคางคางกับหานเม้ค้าเข้าโฮไครไข้โกเข้าเนาะกะทีมีน้ำปั่นนอนขคนนมนมเหนียวกุ้งนางเนาะหานพื่นจะให้น้องบอมไปสร้างว่าซื้ออย่าง โอ oh, ้จาวาลำไยซิมซ in oh, ีมซิมเจียบัตซี่คือซี่คือฟังไทยบอลองกินมึงดูเ้อยู่ฟังไทยบุต้องไ่ค่อยกินหรอกโอ้ที่เป็นแบบไหนคือฟังไทย เป็นกระจอมมะลุ่ยนะไหนรู้จักซื้ออะไรโอ้บ่ได้บ่ได้ปั้านมันบอแอบโอ้ซีให้น้องการซีแอเป็นยังไงแอบเดวบมันบ่าใครหวานบ้านไหนบ้าะค่ะเป็นกระปิปานน้ำโกนมาแบบนี้เลยเนาะคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบน้ำสีอันนั้นเนาะน้ำเต็นน้ำคล้ายๆกับน้ำแข็งใสเนาะนี่ไปโคนเนี่ย คูเปิดหางดมติมไม่ค้าแนะนําเนาะเป็นรถโกโก้เป็นรถที่ขายดีที่สุดในหาเนาะก็เลยก็เลยก็เลยมาซิมเนาะีเอาตามไม่ค้าแน่นหนาตั้งอี่แบบเออเออได้ได้ตั้งที่แบบอ่ะ ยันกูไทยกิบ oh. มือก็แค right. ่เดี ổ, ๋ยวดิสกได้แบเอาใช่เดียวบคอ้ิ้มจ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 ว้มจิ้มจิ้ดิ้มิมจิ้มจิ้มจิ้มบิ้มาิ้มจั้มจิ้มจิ้มจิ้มจย้ิ้มจ้มจิ้ิ้มจิ้มจิ้้มจินมจิจ้มิ้มจ้มจิ้มจ้มจิ้จิ้มจ้อจมจิ้ม้มม กิเรียวกะติ๊กตุ้ง้หคะขายสาเกียวอุ้ยเมนูเมนูของฮานีแบบขายแล้วขายดีแมนเม่อย่างนี้โกโก้โกโก้โอ้โกโก้โอ้ของลงมากระซ้ายเขียวกระซ้ายเผือกไปแล้วเัาจะนั่งตางต่าเลยเปนอันนี้จะแมนสาเขียวมั้ยบอสสาเขียวทุกคนหอมสาจกียว นี่นี่ได้แล้วทุกคนซาเขียวสาใจลองกินเด้อเออซิมซีมหก็ได้ค่ะอยากกินหมอยนอได้เดี๋ยวทุกคนเป็นยังเดิมมึงเออซูซีมนี่แหละเออซีมซีมก็ไปเห็นใจคนเจ็บโควเด้เห็นใจเดเห็นใจคอยเดเออคนเด็กก็ได้เอ็มุกกินก้าวพ่อหาที่เอ็มุก เออไอมุกกลับพร้อมเห่าเนาะทุกคนเพราะว่าไอ้มุกจอดรถไกลๆเห่าเนาะเออไปคู่กัดยิ่งมีผู้บ่าวลัดเพราะเม่นผู้บ่าวลัเต่าแต่เขาสิรัดผู้บ่าวเออตัวเมื่อไหร่เห่าระวังเลยยุกไม่เดย์ยุกไม่ต้องไม่ไปยุกอืมว่าต้องกลัวอย่างแล้วยุคนี้ตอนนี้ก็พากันได้ค่ะพี่หน่อยพี่หน่อยว่าพามากระเซ็หาได้มีเฟซกันล้วเด้

แถวพักอยู่บนแดงห้องแถวอยู่แถวหดเออบ้านอันห้องแหงอยู่แถวไดงอันจกลกับเพื่มันเนี้เพิมันเพิ่องต่อเพื่องเ่ลยเหวอนพักคิดว่าคิดว่าตาดหวานหวืพี่ไก่แทะแต่เพิ่พักไก่แทะโอ้ซิรดไปนี่ ้อไกลๆกยู่สนะไกลไกลขันยางไปกรบโบหอดไกลๆกลยูยางไปกับโบหอดนานหอดอยู่ไปเดี้าเดวเร้าอุ้กฮุกโอดีดีนี่มาน่รถต่ำนก็ษิภากันก้ดเลยที่นี่ กับเลยบอกลับเลยได้อัอ้ได้อันอย่างเนี้ยนี่ได้ใส่อกลอสือมาก เออตเดิกมานี่เคือบอิดที่บนรถบนหิวข้าวเลยเด็กเดกมานี่หิวข้าวแน่นอนเดกเด็กมาข้างเรากจป้่กจต้องหาหุ่นวีมันชานี่แบบป็ตสองแบบคิดหลายนะกินอะไรกินวาอยู่กะเหล็กกะเลกที่วายย ที่พากันกลับมืดแล้วนอนนี้เนาะสิกลับแล้วทุกคนกลับมืดเดียวนึงเนาะมืดเดียวนึ่งมาอืมโอ้ยไปจะแซ่ไปเดีนเนาะไหนเอากลับหน้ามามาหาเขาไปไับ บ่าวน้อยบ่าอันไปผู้เดียวมันบ่ใช่ได้ไอ้น้อยบ่ได้ไปไทยมันบ่ <c oughs> ไปนกันบ่ไปนกันบ่ไปใส่จมูกนกันบ่ค่ะสี่วนเดียวอุ้ยช่วงนี้เขียพิเศษอันตอนนี้นะฟูหวัวโลนเห็นบ่เคยเห็นบอปูหวัวโลนเออกำลังยาขึ้นได้งาเขียวงามแหงตอนนี้นะอ,อืออือกำลังเขียวอยู่ตอนนี้เพราะว่าฝนตกได้ฝนตกแล้วยาขึ้นปงใหม่ บึง MM ่งก่อนคันบาเบาหน่อยหรือไอหน้อยเนาะเขึ้นบอไปประเทศไทยกันคันเพิ่นสิไปใส่สมบูรณ์กสิพาเขึ้นไปใส่สมบูรณ์นะทุกคนยังบ่เคยไปเป็นบอใส่สมบูรณ์เจ้าเคยไปบอยังไปพร้อมกันบอยังไปอยู่เลยเจ้าไปใกล้ยกขึ้นขึ้นรถอะไยังไปแต่ว่าอยู่คนละเมืองด้บไปอยู่เมืองเดียวอีก ทุกคนดําเนืองถูเขาต้องเป็นตะกองอะนะเขาอะไปถ่ายโคตรงามมันงามงามไปลองเบื่ออันนี้อันนี้อยากกินอยู่ค้ามวบนอยู่ตะกุ่มที่สวนไปบ่อะไรก้คือกันสวนไปใส่สชมพนี่บุ้ว่าที่พาไปถึ่บอกเพราะว่าไปใส่สชมพูนะเคยเป็นคนแข็งใส่สชมพูแต่ว่าบอนทองเสียวนะมีอยู่เมืองานสานก็มีหลายอยู่แต่ว่าบุ้ว่าบอนไถขนาดเพราะว่าจบหมดเจ็ดไปหากอะไรออก จกแบบโลเลจากพ่อกับแม่แต่ว่าง,ง่ายๆเนาะถูกครับก็คนนือโลเลตอนมอจิสกืมอ,อืมคือกัน<อ>น,นี่ได้ไปแต่ว่าเป็นถ้ำเป็นวัดเป็นอย่างนั้นโอ้บอลลินเป็นหาดเป็นอย่างคี้เราเคยไปเลยเราเคยไปเพราะว่าสสววโหลาย,ยู่อยู่แถวนั้นฮานอฮ <laughs> านอที่บ้านไปฮานอเด้อ คันไปนี่เพ่พาไปใส่ไปหาโนอุอ้ยหมโดเลยแหละโอ้ยอไยยยขกนนไ่กินต่แล้วมันหาโอ้ยคันโม่อยกินนี่สิไปละสิใอ้กินติดใจเน่นอนตะลุยไปหาโนอไปโซนทอดกุง้งอยู่นองสายยังเดียวเลยที่เราเห็นในสุรุกน้ำอ้องยันน้ำมืดแล้วทุกคนใส่กาคืองแ็่การไปย่างไปเอาไว้นีป็นการกีโร่แ็นการเสียดปเป็นการอึ้งวะพ็จาวจบอึ้งเดยวันี้ อ,อยู่อยู่บ้านนี่ก็คือการยำมันเป็นซ่วงเนาะมันเป็นหย่ามันไม่ได้คือกบคือเครียดเลยเป็นซ่วงเป็นยหย่าถ้าฝนตกจริงใดตอนนี้เราก็สิงแงงายกันแล้วเนาะไปส่งเพื่อนขึ้นรถก่อนเด้อดทุกคนเพื่อนจะขึ้นรถแล้วขึ้นรถปะเดียวแล้วก็ไม่ได้จเจอแล้วทุกคนเอ้ย เป็นยังไงกะต้องรอติดตามบุงเนาะบางทีมีแผนสิพาเบ้าหน่อยไปใส่สุมบูหรือไปบ้านน้องเฟสนั่นเองเนาะถ้า,าว่าเบ้าหน่อยได้ไปนอ้นองเฟสพักเฮียนอีกผู้ดีเลยเนาะทุกคน,นแต่ก็ต้องรอติดตามไปเดี๋ยวสวัเดีทุกคนบ๊ายบายเด้อ ไปบาจบเลยต้อนรับเลยได้เดินทามบินไทยไปเที่ยวให้มวนๆเด้อบางเวียงเที่ยวเพื่อเดยินดีที่ไรจั๊ยินดีคือการเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนที่ได้เจอกันบายกลับก่อนเอาตรงกันเลไปแล้วเป็ดกับบเดียวหนึ่งจะจ้ามเคยไหมห้องเพ็ดรอนนึงยไ้ฝั่งก็แน่ก็ลับแล้ว บายบายไปเร็วไปบ้านี้เป็นกะกบเออเราก็ต้องบายบายกันอีกครั้งเออเอ้ยเอ็ดลงมาอีก ด้บาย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 ปลอดภัยตอนนี bye, bye ้ก็ค e> ือห่อนะหอของเพียรของน้องแฟดจะแดดหอดโมงคือแปดโมงแล้วค่ะเจ้าจะปิดเนาะแล้วก็ะมู่ก็ได้ปีนขึ้นเอาไปสิไปแบบนี้ห่อบายบายเด้อหน้าบีก็บายบายหน้าหน้าเมนมาจะมาไหมแมนมัดกันมาใบบายบายเด้อขับรถค่อยๆอย่าให้ถ่ายซีนได้เด้อตอนนี้ก็คือแยกกันเนาะ ส่วนอะยัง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 ,ยงบ,งบับลาบ <laughs> คือไอ้มุกเพื่อนจะจอดรถอยู่วัดพุโน,นทุกคนแล้วก็กจ,จอดรถอยู่นี่เนาะแงง่ายกันก็ได้หูจักเพิ่มหลายคนแหเมือนี้เนาะทุกคนอ่ะโบเคยหูจักกะได้หูจักเนาะเพราะว่าไอ้มุกเพื่อนมาในมาในนาบ้าของไอ้น้อยแม่นก็นได้หูจักกับเฮานอกะ มึงนะตีสนิทไว <ics> ้เพราะเพผนงานเนี่ยก็ต้องถ่ายมุกก็ต้องถ่ายคลขี้ขึ้นไว้อีกเดจ้าที่ขึ้นมูกอ่ามีซีรีส์นึงเนาะนาเป็นคล้ายคล้ายคลิปอ่างๆต้วเพลงเม่นางเอกฮักในีซบัวตอนแรกมาเนาะเอากระทักเพื่อน่าเพื่อนป็นนางเอกฮักในีซบัวบบเพื่อน่าเพื่อนบบเมียนเนาะคือกันอยู่เนาะทุกคนโอเคเนาะคลิปนี้น้องบอมน้องยูกัสิลาไปก่อนเดิมเมื่อในก็พาไอ้หน้อยเนาะไปแมนสิบช่วงหัวสิบเอ็ดโมงแล้วก็ มันนี้ก็พาไอ้น้อยเนาะไปเลาะสีไอ้น้อยไอ้ซุกแล้วก็น้องการน้องนุ่นเนาะน้องนุ่นบอกเออห้องต่น้องนุ่นก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะคนที่ฟังคลิปนี้แล้วเนาะเปลี่ยนซื้อให้เพิ่นแล้วหนึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็สลายแล้วก็นอนตอนมากันรถจนเต็มเลยเดี๋ยวนี้ก็มืดละห้างก็สีปิดเลยโบอันตรายนเมนเพราะว่าไกลๆอันทางน้องโบน้องยุ่ง่ะนะมันจิเปี้ยวอยู่บอนหนึ่งเนาะ บมือนี้ก็เป็นอย่างมือนี้นะกับเด็กกามน้อนึ่งพอวันเนื่องมาก็คือเฮาก็ได้เจอกันโดนๆได้เจอกันเท่อนึงนะทุกคนตอนนี้ก็สิกลับแล้วจะได๋ก็ะอฝากพี่พีเอฟซี FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอบน้องย,ยูให้คลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้เบ้าบวว่ม่วนบวว่เพาะอีหย่างก็ต้องขอโทษขออภยัยนำลายเด้อทุกคนบ๊ายบายไปเจอกันคลินงานเนาะ